สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง วันนี้วันที่สิบเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อย หกสิบห้าครับ เวลา สิบสี่นาฬิกา สาสี่สิบสามนาทีครับพี่น้อง วันนี้เกษตรสมสุขสิพาพี่น้องมาเยี่ยมชม ทุเรียนเลยครับ ที่ผมได้ปลูกไว้ใน กระถางใหญ่ครับกระถางใหญ่ มีทั้งกระถางมีทั้งเข่ง ที่ เอามาปลูก ตัวใดที่หาได้ก็เอามาปลูกบ่ได้จำกัดว่าเป็นเข่งหรือเป็น กระถางครับ พอที่หาได้ก็เอามาปลูก เพื่อประหยัดการใส่ใจ นี่ครับผมสั่งมาจากรัชดาครับ เอ้ยสั่งมาจากออนไลน์ หาต้นพี่น้อง หาต้น หาต้นร่วมส่ง สองร้อย เจ็ดสิบห้าบาทครับ สั่งออนไลน์มา สองมือถึงครับ แต่มาหาต้น นี่ผมก็ลงใส่เข่งมั่ง ใส่กระถางมั่ง แต่ ไอ หาพ่อสีไอ มีกระถางก็ใส่กระถางมีเข่งก็ใส่เข่งครับ เอาแบบประหยัดประหยัด นี่ครับเพิ่งลงปลูก เพิ่งลงปลูกได้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ สั่งมากอะเอามาพักไว้ หนึ่งอาทิตย์เห็นมันดูสวยงามกันเลยเห็นมัน คิดว่าคงจะหลอดเขาบ่เหี่ยวเฉา ก็เลยลงใส่กระถางเลย นี่ครับ เขาก็แตกยอดดีครับเริ่มแตกยอดเพราะว่าปลูกได้อาทิตย์เดียวเอง นี่ครับเพิ่งปลูกได้อาทิตย์เดียวเขาก็เริ่มแตกยอด ซื้อตัวเล็กครับ ซื้อตัวเล็กบ่ได้ซื้อตัวใหญ่ สั่งในออนไลน์ มีอยู่หาต้นครับชุดนี้ อีกชุดนี้ก็ปลูกได้สองเดือนแล้วครับพี่น้อง ปลูกได้สองเดือนมัน การยาวครับซื้อมาร้อย ร้อยยี่สิบบาท ตัวนี้ปลูกได้สองเดือนแล้วครับ อันนี้ปลูกในเข่ง มันมีหลายสายพันธุ์ครับที่สั่งมา มีทั้ง การยาวมีทั้งนกกระจิบครับ นี่นกกระจิบครับกำลังแตกยอด อันนี้ก็ปลูกได้สองเดือน ปลูกได้สองเดือนครับ ตัวนี้หมอนทองครับหมอนทอง ตัวนี้ปลูกได้มื้อ หนึ่งอาทิตย์ ตัวนี้หนึ่งอาทิตย์ครับตัวนี้ต้นแปดสิบบาท เพื่อนเขาไป แถวชุมพรฝากเขาซื้อ ซื้อสองต้นครับ มาป่าผมก็เห็นมันสูง มันก็เลยหักยอดเลยครับนี่หักยอด นี่ครับ ตัดป้ายเลยครับเนี่ย เริ่มแตกครับ ปลูกใส่เข่งครับเดี๋ยวพ่อมันเลี้ยงใส่เข่งไว้ เดี๋ยวพอมันจะเริ่มเติบโตสักปีใหม่ เสียเอาไปลงปลูกที่สวนครับ อันนี้ก็ลองผิดลองถือว่ามันสีหลอดบ่ ก็โดยรวมแล้วก็ดีถือว่าแตกยอดดีครับ ประมาณปีใหม่สิเลี้ยงไว้จะขาหกเดือน ถึงจะเอาไปลงสวนครับพี่น้อง ครับพอไว้อยู่หลายต้นอยู่ครับ มีทั้งสองเดือนมีทั้งหนึ่งเดือน ปะปนกันไป แล้วแต่มีงบครับมีงบก็สั่งมา ตัวนี้เพาะไว้ก่อนครับเลี้ยงไว้ก่อน ก็มีอยู่ประมาณสิบกว่าต้นครับ เพาะไว้หลายสิ่งหลายแนว ถึงเวลาน่ะก็เอา ไปลงสวน อ่าต้นนี้กะอันนั้นครับไอ้ลิ้นจี่ ลิ้นจี่จักรพรรดิครับพี่ดอก อันนี้ซื้อมาหกสิบบาทครับ ซื้อมาหกสิบบาทปลูกได้สองเดือนแล้วครับเนี่ยกำลังแตกยอด เอาลงเข่งไว้ เดี๋ยวประมาณปีใหม่ครับจะเอาลงไปปลูกที่บ้าน เอาลงสวน ตอนนี้เลี้ยงไว้ก่อน ให้เขาแข็งแรงก่อนครับพี่น้อง สำหรับคลิปนี้ก็ขอ จบ เพียงส่ำนี้ครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชม เกษตรสมสุข ขอบคุณและสวัสดีครับพี่น้อง